เขาก็ไม่ซื้อ
เหรอขายข่าวใช่ไหมเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าของลุงข่าวลุงมนน่ะไม่น่าเชื่อถือแล้ว
เหรอ
ข่าวลุงมนน่ะ
ต้องพิจารณาตัวเองนะลุง
ต้องก๋วยเตี๋ยวเป็ดข่าวจากก๋วยเตี๋ยวเป็ดก็บอกอ่ะ
เอา เดี๋ยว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 
ข่าวอันนี้น่ะสุดยอดก็บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว ข่าวอะไรข่าวอะไรลุงมน
เขาน่ะบอกว่าแต่ก่อนน่ะเขามาซื้อข่าวจากลุงมนแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ซื้อแล้วเขาบอกว่ามาซื้อจากไอ้นัทก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ว่า เออเออ เออทำไมล่ะ เออเออหนูมีข่าวอะไรลุง
ก็ไม่รู้ขายไปพร้อมกันอยู่วันนั้นน่ะ
เออนะคะข่าวเนาะข้อหาอะไรลุงเอาดิข้อหาอะไร
ขายไปพร้อมกัน
ฮะ เราไปเยี่ยวหม้อก๋วยเตี๋ยวใคร ฮะ
เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้ไปอัพราคาแล้ว
เหรอ
ข่าวแต่ละข่าวไปอัพราคา
เออนะ
แต่ก่อนแล้ว 3,000 เดี๋ยวนี้เป็นเท่าไหร่แล้ว
เออ 5,000
โอ้โหถึงว่าแล้ว
นะโอ้ยดูนะขายข่าวเอาขอชมหน้าหน่อยนี่
เฮ้ยไม่ได้
ไม่ต้องเปิดชมหน้า
เดี๋ยวเขาจำได้เดี๋ยวเขาไม่ซื้อ
ไม่ เหรอนะนี่
เดี๋ยว พอไป
เดี๋ยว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 
โอ้โห
เดี๋ยว สูงเขาเห็นชัดๆโอ้ยนี่นะนักสืบเดี๋ยวประทานโทษ ไม่ได้ไม่สุภาพรองเท้า นี้ท่านขโมยลูกมาใช่ไหม
พอดีรถทัวร์นักเรียนมาไอ้
อ๋อ
ที่เป็นข่าวน่ะ
เออลูกนี่
เด็กไปเข้าห้องน้ำเลยลุงก็ขโมยเลยนะครับ
เนี่ย
ครับ
ไปเอารองเท้านักเรียนมา
อาศัยช่วงชุลมุน
จากที่เด็กมาทัวร์กันอ่ะ
เอาช่วงที่เด็กเข้ามารถทัวร์ที่มีปัญหากันนะครับเด็กเข้าห้องน้ำแล้วถอดไว้
เหรอ
ลุงเห็นก็ใส่ได้นี่หว่า
นะ
เอาเลยครับอย่าเอะไปอย่าเอะไป
โอ้ย นะอย่าเอ็ดไปนะเขาบอกอย่าเอ็ดไปนะโอ้ยเอาแม้กระทั่งรองเท้าเด็ก
เรื่องนี้รู้กันสองคนนะรู้กันสองคน
โอเค แต่ตอนนี้มันจะไม่รู้สองคนนี่อันนี้
รู้กันสองคน
เป็นสามแล้วค่ะ
คนนึงนะฟัง
บวกรัตนาเข้าไปด้วยหนึ่งคนนะคะ
บวกรัตนาไปด้วยหนึ่งคนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เรื่องนี้เราจะรู้เรื่องนี้เราจะรู้กันสองคนนะ
นี่ เออเขาบอกรู้สองคนแล้วดู
ไม่ไงรัตนาได้ยินแล้ว บวกรัตนาเข้าไป
นะ
เดี๋ยว
ด้วย
นี่บวกคนนี้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่
นัด
รัตนาได้ยินแล้ว ไม่เป็นไม่สองแล้วพี่
แต่เดี๋ยวนี้เขา ให้ไปส่งเขาให้ไปส่ง
สี่คนแล้วผมก็ได้ยิน
อ๋อนี่
ที่ไหน
สี่คนแล้วนะ
คนนะ
ก็ได้ยินนะครับนี่
ผมก็ได้ยินครับ
คุณวรชัยก็ได้ยินนะฮะ
โอ้นะ เอาคุณมีตังค์เท่าไหร่เขาสี่คนแล้วนะเอา
เดี๋ยวนี้เขาให้ไปส่งที่ไหนข่าวแต่ก่อนนะเขาบอกให้ไปส่งกันตรงหลังไอ้
ฮะ
ตรงหลังโดมแม่โสระพีเดี๋ยวนี้เขาให้ไปส่งกันที่ไหน
นี่หมู่บ้าน34เลย
นะ
เออรู้จักไหมหมู่บ้าน34
โอ้เดี๋ยวนี้ไปส่งข่าวตรงนี้เลยเหรอ
เออใช่รู้จักหมู่บ้าน34 ไหม
ถึงว่าเราไปที่เดิมมาส่งไม่ได้ไม่มีใครมาซื้อ
เดี๋ยวรู้จักไหมหมู่บ้าน34อ่ะ
ไม่รู้ รู้แต่โดมแม่โสระพี
เออโอเคไปยืนรอตี 3 เลยไหม
วันนั้นลุงจะไปส่งข่าวไอ้หาเมื่อไหร่จะมาเขาที่ไหนได้เขาเปลี่ยนจุดรับ
อ๋อ ไอ้ที่หนูได้ยินเสียงหมาเห่าหมาหอนนี่คนนี้นี่เองอะ
หมามันเห่าไม่ใช่หอน
หอนด้วย
ไอ้หอนน่ะอีกคนนึง
อ๋อหอนนี่คนหนึ่ง
พอ
พอ
เดี๋ยวขาวรั่วไหล
เรื่องนี้รู้กันสองคนนะ
ยังไม่ครบเลยเออสองคน
รู้กันสองคน
สองคนอะไรเดี๋ยว หันหลังไปดูเลย
เหยียบ ไว้เหยียบไว้เรื่องนี้เหยียบไว้
เหยียบไว้อะลุงมนเหยียบเออขยี้
พอ เดี๋ยวคนอื่นได้ยินจะพูดมาก
เดี๋ยวคนอื่นได้ยินนะความลับรั่วไหลนะโอ้ยนะ
อ้าวโอ้ยทุกคนอยู่เยอะแยะเลยเนี่ย
ฮะ นั่น
ลุงมนเจ้าแผงลอตเตอรี่เจ้าอยู่ไหนเนี่ย
ดูซะก่อนนะอยู่กันกี่คน
สงสัยปิ้วไป
เต็มในกระท่อมเลยค่ะคุณ
นะ
พูดซะโห
นะเต็มกระต๊อบเลยนะอยู่กันเต็มเลยนะ
กล้าทิ้งแผงลอตเตอรี่เพื่อมานั่งกิน
โอ้ยนะฮะนู่น
หมดแล้วค่ะนี่ก็ยินหมดแล้ว
นี่เฉพาะคน
ขนาด
พี่โจ้ก็เป็นพยาน
นี้นะ
ขนาดไอ้โจ้ยังได้ยินน่ะไม่ธรรม้ดาเลยนะเนี่ย
นี่ เอ ย ตายแล้ว โจก
ความลับรั่วแล้ว
กอก บอกใคร
ปิดบังมาตั้งนาน
บอกใครไม่บอก
เหงื่อแตกเลยพอโจ้ได้ยินนะเหงื่อแตกเลย
ได้ นะ พอโจ้กกอกพูดเท่านั้นแหละลุงมน นะใช่
หือ
เนี่ย
ฮะ
นั่นน่ะต้อง
รักรองเท้านักเรียน
ลกไอ้โจ้รู้กันก็วันนั้นเอามาสองคู่โจ้เอาไปคู่หนึ่ง
ขาคอม 700 กว่าบาทครับอ้าย
โอ้ผมไม่เกี่ยวนะ
อยู
ก็โจ้เอาไปคู่หนึ่ง
รีบบอกไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวนะจะ
อยู่ร้าน
ประเด็นลุง
แถวแถวบิ๊กซีสกลนครมันจะมี
คนเดียวนะ
เอาแล้วงั้นไม่ใส่เอาคืนมา
อยู่ตรงข้ามร้านนั่นแหละ ข้างในจะมี
เออ 700กว่าน่าซื้ออะ
600 700 800จนฮอด1,200
ได้เอาไปหรือเปล่า
คลิปนี้แค่นี้นะครับคลิปนี้ตามด้วยนะนี่นะต้องไปอีกคนนึงนะ
ถ้ากันไปเบิ่งได้อุปกรณ์พวกนี้มีหมดเลยครับ อุปกรณ์ บาท
นี่นะ คนนี้รู้เรื่องหมดทุกอย่างใช่ไหมใช่ไหมโจ้ใช่ไหมรู้หมดทุกอย่างใช่ไหมลุงมนเป็นไง
ไปแล้ว เดี๋ยวก็เด็กจะให้ร้านก็จะไปรักลอตเตอรี่ลุงมน
เนี่ย นะเดี๋ยว คุยกันลุงไปลาคลิปหน่อยเร็วเร็วจบแล้วเร็วเร็วจบคลิปให้หน่อย
จบคลิปเลยนะครับผมฝากติดตามคลิปนี้ด้วยครับผม
ฝากสั่งซื้ออะไร ขายอะไรอยู่คุณขายอะไรอยู่ คุณขายอะไรที่คุณได้ยอดเยอะ
กินอร่อยหน่อย
ซาวิดีพิษ
นะขายยังไงไหนบอกพี่นัทหน่อยที่ถึงได้เยอะอ่ะ
ไม่ออกความลับ
ความลับนะคลิปนี้แค่นี้นะครับโอ้ยมือไม้อ่อนแก้วน้ำหล่นแค่นี้นะครับคลิปนี้ครับผม